สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้อยู่ในบรรยากาศของการติดตามเพื่อพัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ในเชิงประจักษ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัตนาแสงบัวเผือด ผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านลำไยสนั่นรำ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเครื่องมือวัดผล สำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะ ร่วมติดตามผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีนายธันวา ลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 นางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 และนางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 รายงานผลการปฏิบัติงานในเชิงประจักษ์ ตามตัวชี้วัดทั้ง 12 ด้าน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการพัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ